สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ สวัสดีตอนเสาร์วันที่ 31 เนาะค่ะ ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วทักทายค่ะ มื้อนี้อาจจะโทรถามแม่อุปถากประถมปู่กระเบื้องแตกเนาะว่าเพิ่นจะได้แนวทางตัวเลขตัวดีตัวเด็ดตัวใดฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาไปฟังนำกันว่าเพิ่นจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดค่ะ อนุญาตขออัดเสียงเว้าแห้งๆจังหน่อยเด้อแม่สมเด้อ
ฝันว่าเขาตีกันไปพูดแล้วสิไปซอยเขา
เออ
บอกว่าให้ไปซอยเขา
อืม เด็กน้อยตีกัน
ไปซอยผู้บ่าว
ผู้ชายทั้งสองคนสมบ่แม่สม
ทั้งสองคน
อืม
แล้วว่าเป็นเลขให้บ่สิเนาะ
ไม่ แม่สมสิตีเป็นตัวใดสั่นน่ะ
ตีสักหาหาต้นแล้ว
อืม ตี55เลขเป่าบ่สมบ่แม่สม
มันฝันจังซี่แล้วมันบ่ค่อยฝันได้ จังๆ
อืม
มันเป็นเลขให้บ่ฝันจังซี่
สำหรับอัน ต้นงวดที่สัมภาษณ์แม่สมไปน่ะ0550แม่สมได้ลงทุนไปแล้วบ่
บ่แล้วท่านได้ลงมาสิลงมื้อเดียวมื้อเดียวจบเลย
อืม
มื้อเลขออก
อืมแม่สมคิดว่าสิลงทุนตัวใด
สิตามฝันนี่ล่ะก็สิซื้อ55ซื้อ50 05ไปนี่ล่ะ
อืม ว่าสิไปหาอยู่โอ้คือจังไก่แท้ว่าซั่นอันรถใหญ่เอาไปเคลมประกันหยังหั้นน่ะออกมาอยู่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปคือจังไก่แท้ว่าซั่น
เอาไป ตามใจ
เจ้าตำประตูนี่ประตูมันนั่นซ่อมบ่ได้มันพังเขาต้องเปลี่ยนบานใหม่ต้องเคลมประกันหลายมื้อ
โอ้โห
ก็เลยอันบ่มีรถไปสิขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็คือจังไก่แท้ว่าซั่นแดดก็คือร้อนแท้
ไก่ก็มานอนที่ตัวมาแต่เช้า
นอนบ่ได้แล้วแม่สมทางนี้ก็อันนี้อยู่ อยากไปอยู่เด้อันนี้โอ้ยเว้ากับพระเจ้าอยู่ว่าโอ้ยคือไก่แท้ละแดดก็คือแดดแท้ว่าซั่น อยากไปสัมภาษณ์ปู่นำว่าซั่นปู่เป็นจังไดบุปู่
กูก็หันที่เก่าก็นี่ล่ะ
อืม
มาเอามือสุดท้ายเป็นแฟนโลด จังหวัดขึ้นก็บ่หลายแต่ยังว่าถ้าสิซื้อมือสิเลขออกเทื่อเดียวเฮาซื้อดูมันก็เบิดหลายจังซี่แหม
อืมแม่นอยู่ดอกแม่สม
จะซื้อซื้อเดียว ซื้อลองเบิ่งเจ้าฝันแม่นคือเก่า ถ้าเก่ามันกับฝันมันสิมันก็ออกอยู่เด้คือเที่ยหา
อืม
ตีกันนี่สิ ต้องฝันของเฮาเนาะ
แม่น
เอาลองเบิ่งไว้ไปซั่นแล้วเฮาฝันแบบใดก็ได้
55กับ50เนาะแนวทางของแม่สมเนาะ
คิดว่าจังซั่นล่ะตามความฝันมาเนาะเดียวแบบความฝัน
จังว่าโอ้ยว่าสิไปกะโอ้ยขี้สองขี้สองใจอยู่โทรถามเอาพอจ้าว่าโทรถามเอามันฮ้อนว่าซั่นก็เลยเอ้ามื้อเช้านี้โทรมาหาแม่สมเทื่อนึงอยู่สงสัยแม่สมบ่ได้แล้วเวียก อยู่วัดติว่าซั่น
เจ้านี่บ่
จ้า
เออก็ นั่นแหละวัดเพราะว่าผมโทรศัพท์ของหอยไว้รถซึ่งร้านก็เล่นโทรศัพท์ มัน
แนวทางตัวเลขของแม่สมก็สิมีซ้ำนี้ซะบ่แม่สมมีแต่50กับ55นี่บ่ตัวอื่นก็บ่มี
ฝันก็มีซ้ำนี่ล่ะ
อืม มันบ่ฝันติ
มันบ่ฝันนะ
แม่สมแม่สมแม่สมทวนความฝันให้ใหม่แหน่งวดที่แล้วที่ผ่านมาน่ะแม่สม
สิมามื้อใดก็จำบ่ได้ นะ
ทวนความฝันงวดนี้งวดที่ผ่านมาอาทิตย์ที่หนูไปทายเห็นไหมกับ มื้อนี้ให้ FC ฟังแหน่อีก5 นาทีแม่สม
งวดก่อนนี่ ฝันว่าไป เก็บผักให้พ่อคน คนก็ว่าอยากสิ อย่าไปเอาเด้อซั่นเขาว่า ก็เลยบ่เอาก็เลยชวนเขามาหม้องใหม่ มาดึงมาก็มาพ้อสร้างก็เลยลองดึงกันลงสร้างว่าซั่น
จ้ะ
เออเท่านั้นล่ะความฝันก็ได้มีสั้นๆ
ซึ่งแม่ สมตีเป็นตัวใดก็งวดที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมา
มี5005ล่ะ
5005 5005มื้อนี้ก็ฝันอีกว่าเด็กน้อยตีกันเด็กน้อยผู้ชาย
เป็นว่าผู้ชายเป็นบ่าวนี่ล่ะ
อืม
เป็นบ่าว เดี๋ยวไปก็ตีกันจึ้งจึ้งจึ้งโน่นซั่น ไปพูดเลยสิไปซอยเขาก็เลยว่าอย่าไปเด้อเขาตีกันอย่าไปเขาสิตีเจ้าเด้ว่าซั่น
อืม
ผู้เมียกับคนสิแกล้งพอดี
อืม
ก็เลยว่ามันสิเป็นเลขบ่น้อก็บอกมัน
อืม
เป็นสิมากับว่า คิดเบิ่งว่ามันสิเป็นเลขให้บ่ ตีเลขตี55ละผู้ชายว่าซั่นดอก
อืม
สิตีคือสิตี050 5055อีหยังสิตีจังซี่บ่
อืม
เขาศูนย์บ่ แต่ว่าผู้ฝันนี่ก็ศูนย์แต่ว่าเขาศูนย์ตีกันนี่นะ
อืม
เขาตีกันเนาะ ตีเขาคือเก้าสิเขาอันตัวเก้าหาศูนย์ศูนย์หาคือเก้าเดี๋ยวบอก
ก็เขาอัน5005ที่แม่สมให้อาทิตย์ก่อนนั่นแหล้ว
เออมันก็เขาเนาะหามาว่ามันสร้างศูนย์มันตีกันเนาะ
ค่ะ
มันจะเป็น50 550บ่มันจังได
จ้ะ ก็เป็น550 0550 55เท่านั้นแหล้วแม่สมเนาะ
แล้วก็เป็นเท่านั้นแล้วไปได้เท่านั้นเด้
จ้ะ ก็ เท่านี้ตัวเนาะแม่สมเนาะ กับมีแนวทางฝากตอน FC กับแม่สมเพิ่นกับฝันได้จังซี่ล่ะพี่น้อง FC ค่ะ ท่านใดชื่นชอบก็จัดขัดกระพานค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่สมหลายๆค่ะ ที่ให้แนวทางตัวเลขฝากตอน FC ค่ะแม่สม
จ้า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแม่สม
ค่ะ
ค่ะ FC ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของแม่อุปถากประถมวัดปู่กระเบื้องแตกเนาะ ซึ่งอาทิตย์ก่อนเอ็ดมินไปสัมภาษณ์แม่เพิ่นฝันได้0550ค่ะ ซึ่งมื้อนี้แอดมินโทรสัมภาษณ์แม่เพิ่นว่าฝันว่าเด็กน้อยผู้ชายตีกันว่าซั่นพี่น้อง FC ค่ะ เราก็เลยตีมาเป็น55กับ055ซึ่งตรงกันกับ50ที่เราให้ไว้อาทิตย์ก่อนเนาะ สำหรับ FC ท่านใดชื่นชอบก็เก็บไปพิจารณาค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของแม่อุปถากประถมวัดปู่กระเบื้องแตกค่ะพี่น้อง FC ค่ะโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ค่ะ ท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ค่ะ ท่านใดแคปบ่เป็นกระจดค่ะพี่น้องค่ะ เก็บไปพิจารณาค่ะพี่น้อง FC ค่ะมื้ออื่นก็ สิได้มีโชคมีลาภกันแล้วค่ะ ท่านใดชื่นชอบกระจัดคัดกระพานค่ะแอดกะ เป็นเพียงสื่อกลางเสนอแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเนาะค่ะเนาะให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ใช้สติดีๆค่ะ ก่อนจะลงทุนเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ FC ท่านใด บ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ท่านใดชื่นชอบก็พิจารณาเก็บไปลงทุนค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของแม่อุปถากประถมวัดปู่กระเบื้องแตกค่ะ แอดกา เสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะค่ะผิดถืกก็อย่าว่ากันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ การลงทุนก็มีความเสี่ยงค่ะใช้สติดีๆก่อนจะลงทุนค่ะพี่น้อง FC ค่ะค่ะ สำหรับ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อแชร์ออกไปค่ะเพื่อแอดมินจะได้มีกำลังใจ ตามหาแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดกาอวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน โชคดีมีชัยทุกคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อหลัง4 โมงแลงมื้ออื่นขอให้ ได้เฮกันดังๆชัยโยกันดังๆค่ะพี่น้อง FC ค่ะให้ ถูกหวยรวยเบอร์กันสู่ผู้สู่คนโชคโชคมันๆกันค่ะ สิได้มีเงินมีใส่มีสอยเนาะพี่น้องเนาะเศรษฐกิจก็บ่ดีค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจจะขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะขอให้เฮงเฮงปังปัง โชคโชคมันหมานสู่ผู้สู่คนค่ะสวัสดีค่ะ